จิวเทียนหลับตาแน่น สะบัดหัวอย่างแรงราวกับจะปัดเป่าคำพูดนั้นให้หลุดพ้นจากหัวใจ เขาหันไปมองลู่หยางด้วยแววตาแน่วแน่ขึ้นกว่าเดิม เจ้าจะยอมให้ข้าร่วมรบกับพวกเจ้าอีกครั้งไหม ลู่หยางยิ้มมุมปากเพียงเล็กน้อย และตอบเสียงหนักแน่น เจ้ามาช้า แต่ก็ยังไม่สายนะ เช้าวันใหม่ในเซี่ยงไฮ้อากาศสดใส แต่ในใจของอี้หลงกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ พลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ มันเหมือนกับกลิ่นควันแต่ไม่ใช่ควัน มันเหมือนคลื่นพลังมืดที่แผ่ออกมาจากของใช้ในบ้าน เธอพึมพำขณะจ้องเตาอบไมโครเวฟในห้องครัวของเสี่ยวหมิง ที่เธอมาพักด้วยชั่วคราว ไปไปยื่นนมกล่องมาให้เธอ เมื่อวานเจ๊กินไข่มุกไปกี่แก้วเนี่ย หรือว่าฤทธิ์ชาไข่มุกกำลังทำงานอยู่ ไม่ใช่ ข้ารู้สึกได้จริงๆนะ อี้หลงรีตาแล้วหันไปมองลำโพงอัจฉริยะ เจ้ากล่องพูดได้นี่ มันกำลังแอบฟังเราอยู่ใช่ไหม สิริตอบกลับทันที